อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ถ้าเธอเหงาเมื่อไรก็แค่แวะมา 24/7 เปิดทุกวันให้ก็เจอไม่ว่าเหงาเท่าไร ตื่นตอนใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตา แป๊บหนึ่งแม่โทรตามอ่ะหยอกหยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนละล้อเล่น โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากใครบางคน คนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะ ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ หาใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวายเพลอละลอยละลอยละลอยละลองไปอยู่ไหน ช่วยดูแลใจให้หน่อย เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้ปากดีขี้เหงา เอาแต่ใจ ทำอะไรไม่ดีสักอย่าง จดเอาไว้ข้างๆหน้าต่าง ที่หลังอย่าทำแบบนี้ เพราะฉันนั้นเดาไม่เก่ง และฉันคงดูไม่ออก ว่าเธอจะมาหลอก หรือเธอจะมารักฉันได้ ฉันหวังให้เธอรักกัน ไม่อยากให้เป็น โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะ คนใจร้าย ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้ว ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคน จะฝืนใจ ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใครใคร มีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืน บอกลาแล้วจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดี เธอคือวันเย็น ดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี และรักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิด เอาเธอไปนอนคิดเท่านี้ฉันก็สุข ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ แล้วจะให้ฉันมีชีวิตต่อไป รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้